สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผมก็ใน patch สองจุดแปด ที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีเป็นตัว reroll ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยเนี่ยก็จะเป็น Kazuha Klee แล้วก็โยมิยะแต่ว่าโยมิยะเนี่ยในเรื่องของสกิลในการทำ damage อะไรต่างๆเนี่ยความคุ้มค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันยังสู้ Klee กับ Kazuha ไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้นะเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าใน patch สองจุดแปด เนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยเราจะสุ่มเป็น Kazuha หรือ Klee ดีนะครับผมก็ก่อนที่จะเริ่มกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าผมเนี่ยเคยเล่น Klee เป็นตัว damage หลักตอนผมอยู่ ไอ ดี เก่าส่วนในเรื่องของ Kazuha เนี่ยตอนที่ Kazuha มาครั้งแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้สุ่มนะครับผมผมก็เลยจะมารอสุ่มในตอนที่ Kazuha reroll มาใน patch สองจุดแปด ที่จะถึงนี้นะครับผม ต่อมาจะเป็นในเรื่องของตัวขวัญใจมหาชนอย่าง Kazuha นะครับผม Kazuha เนี่ยเป็นตัวธาตุลมห้าดาวที่ใช้อาวุธเป็นดาบก็ในเรื่องของสกิลเนี่ย Kazuha เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการทำสกิล ulti ที่สามารถทำ combo กับธาตุอื่นๆได้ดีเลยอย่างเช่นแบบว่าสามารถทำ combo ได้กับธาตุไฟธาตุไฟฟ้าธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำแข็งซึ่งเป็นธาตุที่สามารถทำ damage ได้เยอะมากในเกมนี้เลยอีกทั้งในเรื่องของสกิลหลักเนี่ยที่จะช่วยให้ Kazuha เนี่ยนะครับผมสามารถทำ damage ได้เยอะขึ้นแล้วก็สามารถทำให้ Kazuha เนี่ยมีความคล่องตัวในการบินหรือว่าในการทุ่มศัตรูได้เยอะขึ้นเนี่ยทำให้ Kazuha เนี่ยนะครับผมเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างเล็งไว้ในเมื่อของรอบที่แล้วนะครับผมที่มาน่าจะเป็น patch ประมาณสัก patch สองจุดศูนย์หรือว่า สองจุดหนึ่งนี่แหละที่ Kazuha เข้ามานะครับผมหลายๆคนเนี่ยที่พลาด patch นั้นไปเนี่ยก็จะกะจะมารอเก็บเพชรรอเนี่ยในการสุ่ม patch นี้กันนะครับผม เรามาดูกันเรื่องของสกิลของ Kazuha กันบ้างดีกว่านะครับผมสกิลของ Kazuha เนี่ยสกิลหลักเลยเนี่ยเวลาเรากด E ไปแล้วเนี่ย Kazuha ก็จะพุ่งขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ยกศัตรูที่อยู่รอบๆ Kazuha ขึ้นไปด้วยนะครับผมแล้วก็เวลาที่ Kazuha จะตกมาเนี่ยเราก็สามารถกดฟันเพื่อให้ดาบมันตีลงมาที่พื้นได้ก็คือคล้ายๆแบบว่าตัวดาบใหญ่หรือว่าตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนึกสภาพเวลาถ้าเราอยู่บนเขาใช่ไหมแล้วเรากระโดดลงมาแล้วเราก็กดตีเนี่ยตัวมันก็จะเอาดาบหรือว่าเอาสมุดเวทเอาอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวมันใช้อยู่เนี่ยทุ่มลงพื้นได้นะครับผมทำให้การทำ damage แบบนี้เนี่ยทำให้ Kazuha เนี่ยสามารถโจมตีได้แรงขึ้นมากเลยนะ ส่วนในเรื่องของสกิล ulti ของ Kazuha เนี่ย Kazuha เนี่ยเวลาถ้าเรากด ulti ไปแล้วเนี่ย Kazuha ก็จะฟันดาบไปรอบตัวเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของดาบที่ฟันออกไปเนี่ยมันก็จะฟันออกไปเป็นธาตุก็คือสมมุติว่าถ้า Kazuha เนี่ยติดธาตุน้ำธาตุไฟธาตุน้ำแข็งหรือว่าธาตุไฟฟ้าอยู่เนี่ยมันก็จะตีออกไปเป็นธาตุนั้นๆนะครับผมทำให้ Kazuha เนี่ยสามารถทำ damage ได้เยอะมากเลยนะครับผมตรงจุดนี้แหละที่มันเป็นจุดเด่นของ Kazuha ก็คือ Kazuha เนี่ยด้วยความที่มันสามารถทำ combo ธาตุได้หลายธาตุมากเลยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นธาตุที่ทำ damage ได้เยอะๆเช่นแบบธาตุไฟธาตุไฟฟ้าหรือว่าธาตุน้ำแข็งอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ Kazuha เนี่ยเป็นตัว sub ดี พี เอส ที่เล่นคู่กับทีมที่แบบเช่นแบบว่าอายากะหรือว่าตัวอะไรที่ไม่แรงๆอะไรเงี้ย Kazuha ก็จะช่วยเราเพิ่ม damage ได้เยอะมากเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของสกิล passive ของ Kazuha สกิล passive แรกเนี่ยก็ใช้ลดการใช้พลังงาน stamina ลงของคนทั้งทีมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสกิล passive ที่สองเนี่ยก็คือเมื่อสกิลหลักของเราเนี่ยกดไปโดนธาตุน้ำแข็งธาตุไฟฟ้าธาตุน้ำธาตุไฟเนี่ยเราก็จะได้เพิ่ม damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีของธาตุนั้นๆนะครับผมส่วนสกิล ulti ที่สามเนี่ยก็คือถ้าเราสามารถทำแบบว่าสามารถยกศัตรูขึ้นมาได้โดยการใช้ธาตุลมเนี่ย Kazuha เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ธาตุ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ของ Elemental Mastery ที่ Kazuha ทำในเวลา แปด วินาทีที่ผ่านมา ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการอัพ Kazuha Kazuha เนี่ยเราจะต้องใช้เป็นไอเทม Marionette Core ที่จะ drop จากบอสซามูไรซีแกโดเนมาที่ drop จากตรงทั่วเกาะอินาซึมะเลย แล้วก็ของที่ drop จาก Treasure Hunter แล้วก็ผลึกธาตุลมนะครับผมส่วนในเรื่องของการอัพสกิลของ Kazuha เนี่ยเราเนี่ยนะครับผมก็ต้องใช้สมุด Reagents ที่จะฟาร์มได้ในเมืองลิเย่ทุกๆวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เลยนะครับผม เรามาดูในเรื่องของดาวของ Kazuha กันบ้างดีกว่านะครับผมดาวแรกของ Kazuha เนี่ยมันก็จะลด cooldown ของสกิลหลัก Kazuha ลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลาเราใช้สกิล ulti เนี่ยมันก็จะ restart cooldown ของสกิลหลักเราเลยนะครับผม ส่วน ซี สอง เนี่ยพอเรากด ulti ไปแล้วใช่ไหม Kazuha เนี่ยก็จะได้เพิ่ม Elemental Mastery ของตัวเอง สองร้อย หน่วย แล้วก็คนในทีมเนี่ยก็จะได้เพิ่ม Elemental Mastery ของตัวเองอีก สองร้อย หน่วยด้วย แล้วก็ในเรื่องของ ซี สาม เนี่ย Kazuha เนี่ยก็จะได้เพิ่มเลเวลของสกิลหลักเนี่ยเป็นสามเลเวลแล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดของสกิลหลักที่สามารถอัพได้เนี่ยขึ้นเป็นเลเวลสิบห้า ส่วน ซี สี่ เนี่ย Kazuha เนี่ยถ้าสมมติว่า Kazuha มีพลังงานน้อยกว่า สี่สิบห้า หน่วย ซึ่ง Kazuha เนี่ยในการกด ulti ครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้พลังงาน หกสิบ หน่วย ซึ่ง สี่สิบห้า หน่วยเนี่ยมันก็จะประมาณแบบใกล้เต็มเกือบ หกสิบ ก็คือ Kazuha เนี่ยถ้าเรากดสกิลหลักค้างไว้เราก็จะได้เพิ่มพลังงาน สามถึงสี่ หน่วย แล้วก็เวลาเราบินอยู่เนี่ย Kazuha ก็จะ regen พลังงาน สอง หน่วยต่อวินาทีเลย ส่วน ซี ห้า เนี่ยก็จะเพิ่มเลเวลของ ulti Kazuha สามเลเวลแล้วก็ปรับเลเวลสูงสุดของ ulti เนี่ยเป็นเลเวลสิบห้า ส่วน ซี หก C สุดท้ายของ Kazuha เนี่ยเวลาเรากด ulti ไปแล้วเนี่ยแล้วเรากดสกิลหลักของเราตามเนี่ย Kazuha เนี่ยก็จะได้เพิ่มเป็นพลังของธาตุลมเป็นเวลา ห้า วิซึ่งพลังของธาตุลมนี้เนี่ยก็ช่วยให้ Kazuha เพิ่มเป็น Elemental Mastery แล้วก็การโจมตี damage การทุ่มอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม เรื่องของสไตล์การเล่นของ Kazuha เนี่ย Kazuha เนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเล่นเป็นตัว sub ดี พี เอส หรือว่าตัวที่ช่วยในทีมหลักในการทำ damage ใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องของ Kazuha เนี่ยด้วยความที่มันสามารถทำ combo ธาตุได้เยอะมาก แล้วก็มันเนี่ยก็คือบางทีมเนี่ยถ้าเราจัดดีๆเนี่ยสามารถเอา Kazuha มาเล่นเป็น damage หลักได้เลยนะ ด้วยความที่แบบว่าเรื่องที่ตัวมันเองอ่ะมันเป็นธาตุลมใช่ไหมแต่พอมันมาเจอธาตุลมหรือว่าธาตุอะไรที่มันแรงๆอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้ Kazuha เนี่ยตีออกไปได้แรงมากเลย แล้วก็ก็คือในเรื่องของสกิลด้วยแหละที่สามารถทำให้ stun ศัตรูได้ด้วยการใช้ธาตุลม แล้วก็ทุ่มศัตรูได้โดยที่ไม่ต้องหาอะไรปีนด้วยเนี่ยทำให้ Kazuha เนี่ยนะครับผมเป็นตัวที่ค่อนข้างคล่องตัว แล้วก็สามารถทำ damage แบบว่าช่วยทีมได้เยอะมากเลยนะครับผม ส่วนทีมที่จะเหมาะในการสรรหาเอา Kazuha มาเล่นเนี่ยก็จะเป็นทีมอย่างว่าเลยก็คือต้องมีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุไฟฟ้าธาตุน้ำแข็ง แล้วก็เราเนี่ยควรจะมีตัว damage หลักที่เป็นหนึ่งในสี่ธาตุนี้ด้วย แล้วก็เราเนี่ยควรจะมีเป็นตัวธาตุน้ำที่ไว้แปะธาตุที่ทำให้แบบว่าผสมกับธาตุ Kazuha ได้อย่างเช่นสิงฉิวหรือว่าโบน่าไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับผม ตัวต่อมาที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น Klee นะครับผม Klee เนี่ยเป็นตัว damage หลักธาตุไฟที่ใช้สมุดเวทเป็นอาวุธนะครับผมก็คือด้วยเรื่องของสกิลหลักของ Klee เนี่ยที่ทำให้สามารถในการชาร์จตี แล้วก็สามารถทำระเบิดได้แรงแล้วก็สกิล ulti เนี่ยที่จะทำให้เรายิงไฟออกไปแบบอัตโนมัติเลยเนี่ยอีกทั้งในตอนกด ulti เนี่ยเราสามารถกดชาร์จตีของ Klee ไปได้ด้วยทำให้ Klee เนี่ยสามารถทำ damage ได้รัวแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับผม เรื่องของสกิลของ Klee เนี่ยสกิลหลักนะครับผมก็จะเป็นการโยนตุ๊กตาระเบิดที่พอตุ๊กตาเนี่ยมันเด้งครบสามครั้งแล้วเนี่ยมันก็จะแตกออกมาเป็นระเบิดลูกเล็กๆซึ่งระเบิดลูกเล็กๆเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถใช้ธาตุลมในการเป่าไปที่อื่นได้นะครับผม ส่วนในเรื่องของสกิล ulti เนี่ยพอเรากดสกิล ulti ของ Klee ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์รอบๆมาช่วยยิงศัตรูให้เราแบบล็อกเป้าอัตโนมัติเลยแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งของสกิล ulti ของ Klee เลยเนี่ยก็คือพอเรากดไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเรากดเปลี่ยนตัวไปใช้ตัวอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้ Klee เสีย ulti ไปฟรีๆเลยนะครับผมส่วนในเรื่องของสกิล passive ของ Klee เนี่ยก็คือเมื่อเรากดสกิลหลักหรือว่าการโจมตีปกติไปเนี่ยเราเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เม็ดพลังงานที่จะช่วยเพิ่ม damage เราในการโจมตีครั้งต่อไปแล้วก็ถ้าเรากดชาร์จตีเนี่ยแล้วติด Klee เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้เพิ่ม ulti สองแต้มนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย Klee เนี่ยก็จะสามารถเห็นของที่ drop ข้างทางที่มีเฉพาะใน Mondstadt อยู่ใน minimap ของเราได้ด้วยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของของอัพ Klee Klee เนี่ยก็ต้องใช้เห็ด Filomeno Mushroom ที่ drop อยู่ตามหลังคาบ้านใน Mondstadt แล้วก็ของที่ drop จาก Hilichurl Everflame Seed ที่ drop จากบอสต้นไม้ไฟแล้วก็ผลึกธาตุไฟนะครับผมส่วนในเรื่องของการอัพสกิลของ Klee เนี่ยก็ใช้เป็นสมุด Freedom ที่เราสามารถฟาร์มได้ในเมือง Mondstadt ทุกๆวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์เลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มดาวของ Klee ซี หนึ่ง ของ Klee เนี่ยเราเนี่ยมีโอกาสที่เราเนี่ยระหว่างที่เราตีศัตรูอยู่เนี่ยศัตรูตัวนั้นเนี่ยมันจะโดนระเบิดด้วยความแรง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ulti เราส่วน ซี สอง เนี่ยระเบิดสกิลหลักของเราเนี่ยก็จะลดค่าการป้องกันของศัตรูที่โดนไปเนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที ส่วน ซี สาม เนี่ยก็จะเพิ่มเลเวลของสกิลหลักเราเนี่ยสามเลเวลแล้วก็สกิลหลักเนี่ยมันก็จะไปตันที่เลเวลสิบห้า ส่วน ซี สี่ เนี่ยถ้าเรากดสกิล ulti ของ Klee ไปแล้วเนี่ยแล้วเรากดเปลี่ยนตัวไปเล่นตัวอื่นเนี่ยมันก็จะระเบิดเป็นระเบิดที่รอบๆตัวเราทำ damage เป็น ห้าร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของการโจมตีปกติของ Klee เลยนะครับผมส่วน ซี ห้า เนี่ยเลเวล ulti ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นสามเลเวลแล้วก็เลเวล ulti เนี่ยมันจะไปตันที่เลเวลสิบห้า ส่วน ซี หก C สุดท้ายเนี่ยระหว่างที่เราใช้ ulti อยู่เนี่ยคนอื่นๆในทีมนะครับผมก็จะได้เพิ่มเป็นพลังงาน ulti สามหน่วยทุกๆสามวินาทีแล้วก็ทุกคนในทีมเนี่ยก็ได้บวก damage ธาตุไฟ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบห้า วิเลย เรื่องของสไตล์การเล่นของ Klee เนี่ยต้องบอกเลยว่า Klee เนี่ยเป็นตัวที่สามารถเล่นได้แบบทำลายล้างได้เลยนะครับผมด้วยความที่ damage เนี่ยทำ damage ได้เยอะด้วยเนี่ยแล้วก็ยังยิ่งถ้ามีตัวธาตุน้ำหรือว่าตัวธาตุน้ำแข็งช่วยในเรื่องของตีติดธาตุให้เราเนี่ย Klee เนี่ยก็จะสามารถทำ damage การละลายหรือว่าการระเหยได้เยอะมากเลยแล้วก็แต่ว่า Klee เนี่ยมันจะติดในเรื่องของการโจมตีที่เราต้องตั้งสติดีๆนิดนึงก็คือเราเนี่ยต้องเรียงธาตุลำดับในการเล่นให้ดีๆเลยด้วยความที่ถ้าเรากด ulti Klee ไปแล้วเนี่ยแล้วเราเผลอกดเปลี่ยนตัวไปเนี่ย ulti ก็จะหายไปแต่ว่าถ้าเรามี Klee ซี สี่ อยู่เนี่ยเรื่องนี้คงไม่มีปัญหาอะไรมากใช่ไหมด้วยความที่ถ้าเราเปลี่ยนตัวไปเนี่ยยังไงมันก็จะมีระเบิดมาช่วยเราอยู่ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คือในการโจมตีเนี่ยเราก็ต้องนึกไว้ก่อนเลยว่าเราเนี่ยจะต้องเอาธาตุน้ำหรือว่าธาตุไฟธาตุอะไรก็แล้วแต่ที่ทำ combo ธาตุตีก่อนแล้วก็ใช้ Klee ใช้สกิลทุกอย่างให้หมดแล้วค่อยกด ulti ของ Klee นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของทีมที่เหมาะสำหรับการเล่น Klee ก็คือถ้าเราจะสุ่ม Klee มาเล่นเนี่ยเราก็จะต้องดูก่อนว่าในทีมเราเนี่ยมีธาตุน้ำหรือว่าธาตุน้ำแข็งหรือว่าธาตุไฟฟ้าที่จะช่วยในการทำ damage ของ Klee อยู่หรือเปล่า แล้วก็ในทีมเราเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมีธาตุไฟที่เป็น damage หลักตัวอื่นๆเช่นดีลุกหรือว่าหูเต้าอยู่ในทีม ด้วยความที่ Klee เนี่ยพอเวลาเรากด ulti ไปแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็จะอยู่กับ Klee ไปตลอดเลยเนี่ยทำให้เราเนี่ยถ้าเรามี damage ธาตุไฟตัวอื่นอยู่ในทีมเนี่ยอาจจะทำให้เราเสียจังหวะในการเล่นไปนิดนึงเลยนะครับผม เรามาสรุปกันดีกว่าว่าเราเนี่ยควรจะสุ่ม Kazuha หรือว่า Klee มาเล่นกันดีนะก็คือถ้าเราเนี่ยยังไม่มีตัว damage หลักที่เป็นแบบว่าแรงๆธาตุไฟหรือว่าตัวอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าแบบทีมเรามันทำ damage น้อยๆเนี่ยแล้วก็เอา Klee ไปเล่นก็ได้ ส่วนถ้าเรามีแบบตัวทำ damage เยอะๆ เช่นแบบอายากะอะไรที่เราแบบอัพเต็มเวลเก้าสิบอะไร artifact บวก crit rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรไว้แล้วเนี่ยแล้วก็เอา Kazuha ไปช่วยแบบว่าตัวอื่นในทีมเราทำ damage ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า Klee เนี่ยก็คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจในเรื่องของความที่ Klee เนี่ยมันไม่ได้เรื่องมากเหมือน ดี พี เอส ธาตุไฟตัวอื่นๆอย่างเช่นหูเต่าเนี่ยก็คือสมมุติว่าหูเต่าเนี่ยเวลาเรากดตีไปเนี่ยมันก็จะดูดเลือดเราไปใช่ไหมทำให้เราเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องชะเง้อดูเลือดเรานิดนึงว่ามันหมดหรือยังแล้วก็เราก็สลับไปเป็นตัวอื่นไปคิวอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราเล่นไปปวดหัวไปได้นะครับผมฉะนั้นเนี่ย Klee เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยสำหรับ ดี พี เอส ธาตุไฟนะถ้าใครยังไม่มีก็ไปสรรหาสุ่มกันได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปหน้าจะให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย